ตอนที่สองตอนต่อนะคะ คุณเองก็สามารถที่จะเริ่มต้นรับรู้ถึงแสงสว่างที่มีความตระหนักรู้อันนี้ได้ด้วย เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนของคุณเอง จากนั้นก็จงเริ่มต้นทำให้ไบโอโฟตอนของร่างกายเนื้อ และของเซลล์ในร่างกายเนื้อของตัวเองแข็งแกร่งขึ้นมา ด้วยจินตนาการว่าเซลล์ผิวหนังของคุณ รวมทั้งดวงตาทั้งสองข้างของคุณคือทางเข้าของแสงสว่าง จงทำให้มั่นใจว่าตลอดทั้งวันของคุณ คุณได้เติมพลังให้กับดวงตาทั้งสองข้างของตัวเอง ได้เติมพลังให้กับผิวหนังของตัวเอง ด้วยการป้อนแสงสว่างจากธรรมชาติให้กับเซลล์ผิวหนังของตัวเองอยู่เสมอ ไม่ใช่แสงสว่างจากคลื่นความถี่ หรือแสงสว่างจากไฟฟ้า หรือแสงสว่างจากแหล่งกำเนิดแสงสว่างใดๆที่มนุษย์สร้างขึ้น จงตั้งใจจินตนาการว่า จงตั้งใจยินยอมให้แสงสว่างที่มาสัมผัสกับผิวหนังของคุณ แพร่ผ่านผิวหนังของคุณลงไปได้ แล้วทำให้ตัวของคุณเองเติมเต็มไปด้วยแสงสว่างโคฮีเรนที่มีพลังอำนาจในการเยียวยารักษาและเป็นพลังชีวิตนี้ ให้จินตนาการว่าระลอกคลื่นของแสงสว่างนี้กำลังเอิบอาบเซลล์ทุกเซลล์และ ดี เอ็น เอ ทุกๆ ดี เอ็น เอ ที่อยู่ภายในร่างกายเนื้อของคุณอยู่ ซึ่งภายในระลอกคลื่นของแสงสว่างนี้ก็จะมีข้อมูลข่าวสารแห่งความมีชีวิตชีวาและความมีสุขภาวะที่ดีบรรจุอยู่ด้วย หากเมื่อใดที่มีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเนื้อของคุณเกิดเสียสมดุลขึ้นมา หรือเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา ก็ให้เอิบอาบส่วนนั้นๆด้วยคลื่นความถี่แห่งการบำบัดรักษาของแสงสว่างนี้ เพียงแค่เรียกมันมาใช้งานเท่านั้นเอง โดยการรู้สึกถึงหรือจินตนาการว่าพลังงานของแสงสว่างอันนี้กำลังสร้าง กำลังซ่อม และกำลังปรับปรุงแก้ไขให้ส่วนที่เสียสมดุลส่วนนั้นกลับคืนมาสู่สมดุลใหม่อีกครั้งหนึ่ง ให้คุณหายใจเข้าลึกๆ พร้อมๆกับจินตนาการว่าคุณกำลังหายใจเอาแสงสว่างเข้าไปอยู่ แล้วจากนั้นก็ให้จินตนาการต่อไปอีกว่า แสงสว่างที่คุณหายใจเอาเข้าไปนั้น กำลังเข้าไปเติมเซลล์ทุกๆเซลล์ในร่างกายเนื้อของคุณ ให้เต็มเปี่ยมไปด้วยแสงสว่าง จนทำให้พวกมันมีระดับความสั่นสะเทือนของแสงสว่างโคฮิเรนสูงมากขึ้นกว่าเดิม เมื่อใดที่คุณมองดูความสวยงามของพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าของแต่ละวัน ก็ให้คุณจินตนาการว่าตัวเองกำลังดูดซับเอาแสงสว่างมาเติมเต็ม และมาเติมเพิ่มพลังให้กับเซลล์ในร่างกายเนื้อของตัวเอง จงรู้ไว้ด้วยว่า อาหารที่มีชีวิต เช่นผักสด ผลไม้สด จะผู้แปลนะคะ อาหารที่คุณรับประทานเข้าไปนั้น ก็มีอนุภาคของแสงสว่างอยู่ในนั้นด้วย ดังนั้นเวลาที่คุณรับประทานอาหารเหล่านี้เข้าไป ก็ขอให้คุณคิดว่าตัวเองกำลังรับประทานแสงสว่างอยู่ ซึ่งด้วยการทำเช่นนี้จะช่วยให้ส่งผลให้กายแห่งแสงสว่างของคุณมีความแข็งแกร่ง และมีความสว่างไสวมากขึ้นกว่าเดิมได้ จงฝึกฝนเป็นประจำทุกวัน วันละหลายๆครั้ง เพื่อหยุดความคิด แล้วสัมผัสรู้ถึง หรือรู้สึกถึง หรือจินตนาการว่ามีแสงสว่างกำลังหลั่งไหลเข้ามาสู่กลางกระหม่อมของคุณอยู่ จนทำให้เซลล์ทุกๆเซลล์ในร่างกายเนื้อของคุณเติมเต็มไปด้วย หรือหล่อเลี้ยงไปด้วยแสงสว่างแห่งชีวิต และแสงสว่างที่ค้ำจุนชีวิตอยู่ คุณคือรูปธรรมชีวิตแห่งแสงสว่าง เพราะฉะนั้นแล้วจงเริ่มต้นนำเอาความสว่างไสวของตัวเองออกมาใช้ให้มากกว่านี้ได้แล้ว จงเริ่มต้นมองให้เห็นว่าตัวเองคือรูปธรรมชีวิตที่มีแสงสว่างเจิดจ้าได้แล้ว จงรู้ไว้ด้วยว่าทัศนคติของคุณก็สามารถที่จะส่งผลกระทบต่อปริมาณแสงสว่าง ที่จะมีอยู่ในเซลล์แต่ละเซลล์ที่จะมีอยู่ภายในส่วนต่างๆของร่างกายเนื้อของคุณเองได้ด้วย จงยกระดับความสั่นสะเทือนของตัวเองให้สูงขึ้น โดยการเลือกอารมณ์ความรู้สึกที่ทำให้หัวใจของคุณร่าเริงแจ่มใสขึ้นมาได้จริงๆ จงถามตัวเองว่าคำพูดไหน ความคิดไหน และความรู้สึกไหนบ้างที่จะทำให้คุณรู้สึกสว่างไสวขึ้นมาได้ การกระทำไหนบ้างที่ทำให้คุณรู้สึกสดใสมีชีวิตชีวาขึ้นมาได้ จงหมั่นสังเกตความรู้สึกของตัวเอง จงฝึกฝนที่จะเป็นคนมองโลกในแง่ดี ซึ่งการฝึกฝนเช่นนี้ก็จะช่วยให้สนามพลังงานไบโอโฟตอนของคุณ ซึ่งก็คือความสว่างไสวเรืองรองที่อยู่ภายในตัวของคุณ คือแสงสว่างที่เป็นแก่นแท้ของเซลล์แต่ละเซลล์ในร่างกายเนื้อของคุณเองมีมากขึ้น และแข็งแกร่งมากขึ้นได้ ลายเซ็นทางพลังงานของคุณก็สามารถที่จะบ่งบอกถึงระดับคลื่นความถี่ของตัวคุณเองได้ด้วย ซึ่งคุณทุกๆคนก็คงเคยพบหรือเคยสัมผัสกับใครบางคนที่สามารถแผ่พลังงานแสงสว่างออกมาได้จริงๆกันมาบ้างแล้ว ซึ่งผู้ที่ตื่นรู้แล้วเหล่านี้คือตัวอย่างของสิ่งที่สามารถเป็นไปได้สำหรับรูปธรรมชีวิตหลากมิติทุกๆคน มนุษย์ทุกๆคนคือรูปธรรมชีวิตหลากมิติจากผู้แปลนะคะ คุณคือพลังงานอันบริสุทธิ์ คุณคือสนามพลังงานของแสงโคฮีเรนที่กำลังอยู่ในร่างกายเนื้อนี้ แก่นแท้ของคุณก็คือแสงสว่างอันศักดิ์สิทธิ์ แสงสว่างอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในตัวของคุณแต่ละคนนี้ จะไปเชื่อมต่อกับ จะไปสื่อสารกับทุกผู้ทุกนามในสนามพลังงานไบโอโฟตอนระดับโลกต่อไป ซึ่งก็เป็นสนามพลังงานของแสงโคฮีเรนชนิดหนึ่งด้วยเช่นเดียวกัน จงแผ่ส่งแสงสว่างของตัวคุณออกไป สู่สนามพลังงานแห่งจิตสำนึกมวลรวมของคนทั้งโลกดังกล่าวนี้ โดยการสร้างภาพนิมิตหรือโดยการใช้จินตนาการ เพราะว่าทุกๆครั้งที่คุณกระตือรือร้นและตั้งใจแผ่ส่งแสงสว่างของตัวเองออกไปสู่จิตสำนึกมวลรวมของคนทั้งโลกนี้ ก็เท่ากับว่าคุณกำลังทำให้มันมีความแข็งแกร่งมากขึ้นอยู่ กำลังทำให้มันมีความตระหนักรู้แห่งแสงโคฮีเรนมากขึ้นอยู่ และเมื่อใดก็ตามที่คุณได้พบกับคนอื่น ก็ขอให้คุณจินตนาการต่อไปว่า สนามพลังไบโอโฟตอนของคุณเองกำลังติดต่อสื่อสารกับ กำลังถ่ายทอดข้อมูลข่าวสารกับสนามพลังงานไบโอโฟตอนของคนคนนั้นอยู่ ให้ฝึกฝนโดยการจินตนาการให้เห็นแสงสว่างที่อยู่ภายในตัวของผู้อื่นด้วย ให้รับรู้ถึงแสงสว่างของพวกเขา เพราะว่าทุกๆครั้งที่คุณทำเช่นนี้ มันก็จะไปช่วยให้เซลล์ทุกๆเซลล์ในร่างกายเนื้อของเขามีความแข็งแรงมากขึ้น มีชีวิตชีวามากขึ้น ที่รักทั้งหลาย เรานับถือคุณในสิ่งที่คุณเป็น เรานับถือคุณในสิ่งที่พวกคุณกระทำด้วย เพราะว่าคุณได้พากันมาให้บริการอยู่ในเกมสามมิติแห่งนี้อย่างต่อเนื่อง คุณก็กำลังนำเอาความจริงเรื่องนี้เข้าไปสู่แมทริกซ์ของคนทั้งโลกอยู่จริงๆ รวมถึงคุณก็กำลังนำเอาพลังงานแห่งการถ่ายทอดนี้เข้าไปสู่ทุกผู้ทุกนามที่คุณได้เจอเจออยู่จริงๆ คุณจงได้รับพรจากความพยายามของคุณเอง เราอยู่ที่นี่เสมอ เราพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือแก่คุณทุกเมื่อ ถ้าคุณเรียกหาพวกเรา The Team ก็จบสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณเจ้าของเพจและผู้แปลข้อความจากต่างมิติ โดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ